สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับคุณครูอนงค์หงทอง ในวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยน้ำหนัก
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้มีกิจกรรมสนุกๆ เกี่ยวกับการชั่งมาฝากกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้เรามาเรียนเรื่องความสัมพันธ์ของหน่วยการชั่งครับ แต่ความสัมพันธ์ของการชั่งเป็นยังไงนั้น เราเข้าไปดูเพื่อนๆในห้องเรียนกันเลยครับ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เรายังเรียนเกี่ยวกับการชั่งเช่นเดิมค่ะ แต่วันนี้เราจะมารู้จักความสัมพันธ์ของการชั่งค่ะ ใครทราบบ้างเอ่ยว่าหน่วยการชั่งมีอะไรบ้าง กรัมค่ะ
ขีดครับ
กิโลกรัมครับ
ถูกต้องค่ะ มีหน่วยการชั่งอื่นอีกไหมคะ จริงๆแล้วยังมีอีกหน่วยหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นก็คือเมตริกตัน ซึ่งกรัม กิโลกรัม และเมตริกตัน เป็นหน่วยการชั่งที่เป็นสากล เรียกว่า หน่วยการชั่งในระบบเมตริก แล้วขีดล่ะคะ ขีดเป็นหน่วยการชั่งที่ใช้อย่างไม่เป็นทางการ หรือเป็นหน่วยการชั่งที่ชาวบ้านนิยมใช้
แล้วหน่วยการชั่งในระบบเมตริกมีความสัมพันธ์กันยังไงครับ
ปุ๊กช่วยบอกเพื่อนๆหน่อยได้ไหมคะ ได้ค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยการชั่งในระบบเมตริก จะได้ว่า 1,000 กรัมเท่ากับ 1 กิโลกรัม 1,000 กิโลกรัมเท่ากับ 1 เมตริกตัน หรือ 1 ตันค่ะ และความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยการชั่งที่ใช้อย่างไม่เป็นทางการ หรือชาวบ้านนิยมใช้คือหน่วยการชั่งในระบบเมตริก ซึ่งจะได้ว่า 100 กรัมเท่ากับ 1 ขีด และในการซื้อขายทั่วไป นิยมแบ่ง 1 กิโลกรัมเป็น 10 ขีดค่ะ เก่งมากจ้ะปุ๊กไหนปุ๊กลองตอบคำถามคุณครูอีกสักข้อสิคะ น้ำหนัก 3 กิโลกรัมเป็นกี่ขีดจ๊ะ เนื่องจาก 1 กิโลกรัมเท่ากับ 10 ขีด เพราะฉะนั้น 3 กิโลกรัมจะได้เป็น 3 คูณด้วย 10 เท่ากับ 30 ขีด ดังนั้น 3 กิโลกรัมเท่ากับ 30 ขีดนั่นเองค่ะ เก่งมากจ้ะ แล้วถ้าน้ำหนัก 300 กรัมเป็นกี่ขีด ใครทราบบ้างจ๊ะ
3 ขีดครับ เนื่องจาก 100 กรัมเท่ากับ 1 ขีด เพราะฉะนั้น 300 กรัมจะได้เป็น 300 หารด้วย 100 จะได้เท่ากับ 3 ขีด ดังนั้นน้ำหนัก 300 กรัมเท่ากับ 3 ขีดครับ
ตัวอย่างต่อไปถ้าน้ำหนัก2กิโลกรัมเป็นกี่กรัม ใครจะตอบบ้างเอ่ย
2,000 กรัมครับ เนื่องจาก 1 กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัม เพราะฉะนั้น 2 กิโลกรัมจะได้ 2 คูณด้วย 1,000 จะเท่ากับ 2,000 กรัม ดังนั้นน้ำหนัก 2 กิโลกรัมเท่ากับ 2,000 กรัมครับ
อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะถ้าน้ำหนัก4เมตริกตันจะเป็นกี่กิโลกรัม ปุ๊กจ๊ะ 4,000 กิโลกรัมค่ะเนื่องจาก1เมตริกตันเท่ากับ 1,000 กิโลกรัมเพราะฉะนั้น4เมตริกตันจะได้4คูณด้วย 1,000 จะเท่ากับ 4,000 กิโลกรัมดังนั้นน้ำหนัก4เมตริกตันเท่ากับ 4,000 กิโลกรัมค่ะคุณครู เอาละทุกคนเก่งมากเลยถ้าอย่างนั้นเราไปเรียนที่สวนกันค่ะเอาละดูตัวอย่างต่อไปนะจ๊ะเด็กๆน้ำหนัก2กิโลกรัม6ขีดจะคิดเป็นกี่ขีด เราสามารถคิดได้ดังนี้ น้ำหนัก2กิโลกรัม6ขีดแยกได้เป็น2กิโลกรัมกับ6ขีด2กิโลกรัมสามารถแยกได้เป็น1กิโลกรัมกับ1กิโลกรัมซึ่ง1กิโลกรัมเท่ากับ10ขีดจะได้ว่า2กิโลกรัมคือ10ขีดกับ10ขีดเพราะฉะนั้น2กิโลกรัม6ขีดคิดเป็นขีดได้10บวก10บวก6เท่ากับ26ขีดหรือวงเล็บเปิด2คูณด้วย10วงเล็บปิดบวกด้วย6เท่ากับ26ขีดดังนั้นน้ำหนัก2กิโลกรัม6ขีดจะคิดเป็น26ขีดจ้า อีกสักหนึ่งตัวอย่างน้ำหนัก 2,700 กรัมคิดเป็นกี่กิโลกรัม เราสามารถคิดได้ดังนี้น้ำหนัก 2,700 กรัมแยกได้เป็น 2,000 กรัมกับ 700 กรัมซึ่ง 1,000 กรัมเท่ากับ 1 กิโลกรัมเพราะฉะนั้น 2,000 กรัมเท่ากับ 2 กิโลกรัมจะได้ว่า 2,700 กรัมคือ 2 กิโลกรัมกับ 700 กรัมดังนั้นน้ำหนัก 2,700 กรัมจะคิดเป็น 2 กิโลกรัม 700 กรัมจ้า อีกตัวอย่างนะคะน้ำหนัก 5 เมตริกตัน 300 กิโลกรัมเป็นกี่กิโลกรัมเรามีวิธีคิดได้ดังนี้ต้องทำหน่วยเมตริกตันเป็นกิโลกรัมก่อน ซึ่ง 1 เมตริกตันเท่ากับ 1,000 กิโลกรัม น้ำหนัก 5 เมตริกตัน คือน้ำหนัก 1,000 กิโลกรัม บวกซ้ำกัน 5 ครั้ง 5 เมตริกตันจึงเท่ากับ 5 คูณ 1,000 เท่ากับ 5,000 กิโลกรัม เพราะฉะนั้น 5 เมตริกตัน 300 กิโลกรัม คิดเป็นกิโลกรัมจะได้ วงเล็บเปิด 5 คูณด้วย 1,000 วงเล็บปิด บวกด้วย 300 จะเท่ากับ 5,300 กิโลกรัม ดังนั้นน้ำหนัก 5 เมตริกตัน 300 กิโลกรัม เท่ากับ 5,300 กิโลกรัมค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเกินความสามารถเราเลยใช่ไหม ก่อนจะกลับบ้าน เรามาสรุปสิ่งที่ได้เรียนกันในวันนี้ดีกว่า ความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยการชั่งในระบบเมตริกจะได้ว่า 1,000 กรัม เท่ากับ 1 กิโลกรัม 1,000 กิโลกรัม เท่ากับ 1 เมตริกตัน หรือ 1 ตัน ความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยการชั่งที่ใช้อย่างไม่เป็นทางการ หรือชาวบ้านนิยมใช้กับหน่วยการชั่งในระบบเมตริก จะได้ว่า 100 กรัม เท่ากับ 1 ขีด และในการซื้อขายทั่วไป นิยมแบ่ง 1 กิโลกรัม เท่ากับ 10 ขีด เด็กๆ คงเห็นแล้วใช่ไหมคะ ว่าเราสามารถนำความรู้เรื่องหน่วยไปใช้ได้ในชีวิตประจำวัน เช่นการชั่งสิ่งของให้ผู้ซื้อ การชั่งส่วนผสมของอาหารเป็นต้น
เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ ได้เวลาเลิกเรียนกันแล้ว ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับ สวัสดีครับ